สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาพบกันในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมกันนะคะ วันนี้คุณครูเกศินีจะนำเสนอในเรื่อง ความสัมพันธ์ของตนเองและครอบครัวในฐานะเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนค่ะ สำหรับสาระการเรียนรู้ในเรื่องความสัมพันธ์ของตนเองและสมาชิกในครอบครัวกับชุมชน เรื่องที่ 1 การปฏิบัติตามกฎระเบียบของชุมชน เรื่องที่ 2 การช่วยเหลือกิจกรรมของชุมชน และเรื่องที่ 3 การดูแลรักษาสาธารณสมบัติของชุมชนค่ะ เมื่อน้องนักเรียนเรียนจบเรื่องนี้แล้ว นักเรียนสามารถอธิบายความสัมพันธ์ของตนเองและสมาชิกในครอบครัวในฐานะเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนได้ค่ะ เรามาดูในเรื่องของความสัมพันธ์ของตนเองและสมาชิกในครอบครัวกับชุมชน นักเรียนทราบหรือไม่คะว่าชุมชนที่นักเรียนอาศัยอยู่หมายถึงอะไรคะ ชุมชนหมายถึงบริเวณที่มีคนอาศัยอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม มีกฎมีระเบียบในการอยู่ร่วมกันนั่นเองค่ะ เรามาดูหัวข้อที่ 1 กันนะคะ การปฏิบัติตามกฎระเบียบของชุมชน ชุมชนแต่ละชุมชนมีการกำหนดกฎระเบียบของการอยู่ร่วมกัน เพื่อให้การอยู่ร่วมกันระหว่างบุคคลในชุมชนมีความสงบเรียบร้อย ไม่เกิดความวุ่นวาย สมาชิกทุกคนจึงควรปฏิบัติตามกฎระเบียบของชุมชนนั่นเองค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าในฐานะที่นักเรียนเป็นสมาชิกของชุมชน จะมีวิธีการปฏิบัติตนในชุมชนอย่างไร มาดูข้อที่ 1.1 ปฏิบัติตามกฎจราจรค่ะ เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการใช้รถใช้ถนนจึงมีการออกกฎระเบียบ ยกตัวอย่างเช่น ข้ามถนนโดยใช้ทางม้าลายหรือสะพานลอย ผู้ขับขี่และผู้ที่โดยสารรถจักรยานยนต์ต้องสวมหมวกนิรภัย ดังนั้นนักเรียนและสมาชิกในครอบครัวในฐานะเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน จึงควรปฏิบัติตามกฎจราจรให้อย่างถูกต้องค่ะ 1.2 การปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมของชุมชน ขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมของชุมชนเป็นสิ่งที่ดีงามนะคะ ที่ควรปฏิบัติและสืบทอดกันมา นักเรียนและสมาชิกในครอบครัวในฐานะเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน ควรปฏิบัติตนโดยการเข้าร่วมประเพณีของชุมชนและสืบทอดให้คงอยู่ต่อไปค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การเข้าร่วมประเพณีและเทศกาลทางศาสนา การปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามของชุมชนนั่นเองค่ะ จากภาพนักเรียนจะเห็นว่า พิธีไหว้ครูเป็นพิธีกรรมที่แสดงให้เห็นถึงการเคารพและระลึกถึงพระคุณของคุณครูค่ะ เรื่องที่ 2 การช่วยเหลือกิจกรรมของชุมชน นักเรียนและสมาชิกในครอบครัวสามารถเข้าไปมีส่วนช่วยเหลือกิจกรรมของชุมชน โดยปฏิบัติได้ดังนี้ค่ะ นักเรียนและสมาชิกในครอบครัวสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมช่วยเหลือกิจกรรมของชุมชนโดยปฏิบัติดังนี้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เข้าไปร่วมในกิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรม ประเพณีและภูมิปัญญาไทย ข้อที่ 2 นักเรียนและครอบครัวสามารถไปอุดหนุนสินค้าที่ผลิตขึ้นในชุมชนได้ค่ะ หัวข้อที่ 3 นักเรียนและสมาชิกในครอบครัวสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมในการรณรงค์ต่อต้านสารเสพติดในชุมชน เรื่องที่ 4 นักเรียนและสมาชิกในครอบครัวสามารถเข้าร่วมกิจกรรม รวมกลุ่มกันเพื่อทำประโยชน์เพื่อพัฒนาชุมชนให้สะอาดน่าอยู่ได้ค่ะ เรื่องที่ 5 นักเรียนและสมาชิกในครอบครัวสามารถช่วยกันบริจาคสิ่งของเพื่อช่วยเหลือสมาชิกในชุมชนที่ได้รับความเดือดร้อน เรื่องที่ 6 นักเรียนและสมาชิกในครอบครัวสามารถช่วยกันดูแลรักษาและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมในชุมชนได้ค่ะ เรื่องที่ 3 เรื่องสุดท้าย การดูแลรักษาสาธารณสมบัติของชุมชน สาธารณสมบัติก็คือ ทรัพย์สินส่วนรวมของประชาชน สามารถดูแลรักษาสาธารณสมบัติของชุมชนได้ค่ะ โดยปฏิบัติดังนี้ ข้อ 1 ดูแลรักษาทรัพย์สินของชุมชน ทั้งบอกกล่าวไม่ให้ผู้อื่นทำลายทรัพย์สินของชุมชนค่ะ ข้อที่ 2 ไม่ทิ้งขยะลงบนพื้นหรือในแม่น้ำลำคลอง ข้อที่ 3 ไม่ตัดต้นไม้หรือทำลายต้นไม้ของชุมชน ข้อ 4 ไม่นำสาธารณสมบัติของส่วนรวมมาเป็นของตนเองค่ะ การดูแลรักษาสาธารณสมบัติของชุมชน ก็จะทำให้ชุมชนมีสาธารณสมบัติต่างๆ ใช้เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกทุกคนในชุมชนค่ะ สำหรับช่วงสุดท้ายคุณครูขอฝากงานให้กับน้องนักเรียนนะคะ ให้น้องนักเรียนนำแบบฝึกหัดสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมขึ้นมาได้เลยค่ะ จากนั้นเปิดไปที่หน้า 32 ดูตรงจุด ประกายความคิด มีคุณครูถามว่านักเรียนอยากให้ชุมชนของตนเองเป็นอย่างไร ในฐานะที่นักเรียนเป็นนักเรียน นักเรียนจะตอบว่าอย่างไรดีคะ เติมลงไปในช่องว่างสี่เหลี่ยมได้เลยค่ะ จากนั้นเปิดไปที่หน้า 33 แบบฝึกหัดข้อที่ 1 นักเรียนสำรวจการปฏิบัติของตนเองและสมาชิกในครอบครัวในฐานะเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน โดยเขียนเครื่องหมายเช็คถูกลงในตารางตามความเป็นจริงและตอบคำถามด้านล่างค่ะ เสร็จแล้วน้องเปิดไปที่หน้า 34 ทำแบบฝึกหัดที่ 2 ให้นักเรียนวิเคราะห์สถานการณ์เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของตนเอง และสมาชิกในครอบครัวกับชุมชน แล้วตอบคำถามโดยเขียนเครื่องหมายเช็คถูกลงไปในสี่เหลี่ยมหน้าข้อความที่ถูกต้องค่ะ มีทั้งหมด 2.1 และ 2.2 นะคะ ต่อไปดูหน้าที่ 35 ในแบบฝึกหัดที่ 3 นักเรียนวาดภาพระบายสีการปฏิบัติตนที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนมา 1 ภาพ พร้อมทั้งตั้งชื่อภาพและตอบคำถามค่ะ สำหรับในหน้า 32 33 34 35 ให้น้องนักเรียนชั้นป.2 ทำในวันศุกร์วันนี้นะคะ วันศุกร์ที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ ค่ะสำหรับภาระงานวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 สำหรับวันศุกร์ที่ 3 กันยายน พุทธศักราช 2564 นะคะ คุณครูขอฝากให้น้องนักเรียน เปิดไปที่หน้า 36 ค่ะ แบบฝึกหัดที่ 4 นะคะ นักเรียนและสมาชิกในครอบครัวร่วมกันทำกิจกรรมที่ช่วยสร้างสรรค์ชุมชน ให้มีความเจริญมา 1 กิจกรรม แล้วนำเสนอผลการปฏิบัติกิจกรรมลงในแบบบันทึกกิจกรรมด้านล่างเลยนะคะ ดูหน้าถัดไปค่ะ หน้า 37 เป็นกิจกรรมสรุปความเข้าใจคงทน ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงไปในช่องสี่เหลี่ยมหน้าคำตอบที่สรุปความรู้ เรื่องความสัมพันธ์ของตนเองและครอบครัวในฐานะเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนได้ถูกต้อง มีให้เลือกอยู่ 2 ข้อ ให้นักเรียนเลือกข้อที่ถูกต้องเพียงข้อเดียวนะคะ จากนั้นน้องเปิดไปที่หน้า 38 ค่ะ เป็นแบบทดสอบวัดผลการเรียนรู้ตามตัวชี้วัดนะคะ ให้น้องอ่านคำถาม และเลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียงข้อเดียวค่ะ หน้านี้จะมีข้อที่ 1 จนถึงข้อที่ 4 นะคะ ต่อไปให้น้องนักเรียนเปิดไปที่หน้า 39 ให้น้องนักเรียนอ่านคำถามและเลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียงข้อเดียว ในหน้านี้จะมีหน้าข้อที่ 5 ไปจนถึงข้อที่ 10 นะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูขอฝากน้องนักเรียนให้ตั้งใจทำแบบฝึกหัด กันมากๆนะคะ หากไม่ได้ตรงไหนสามารถถามคุณครูประจำชั้นได้เลยนะคะ สำหรับในช่วงสุดท้ายนี้นะคะ คุณครูขอฝากให้น้องนักเรียน กลับไปทบทวนคลิปวิดีโอวันนี้ หรือใครอยากจะไปทบทวน เรื่องความสัมพันธ์ของตนเองและสมาชิกในครอบครัวกับชุมชนในหนังสือเรียนวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมได้เลยนะคะ และอย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่คุณครูฝากไว้ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ